เดี๋ยวลองขึ้นกองเลยนะครับ อันนี้ขับสองนะครับ ก็ขับสองละ ขับสองนะครับ สี่ ใส่ขับสี่ครับ สวัสดีครับ ร้านบีเคเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรถ เกษตรอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้เป็น เรียกว่ารถเป็นรถเอวอ่อนนะฮะเป็นรถเอวอ่อน แล้วก็บรรทุกการเกษตรนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับซันว่านะครับรุ่น SL 600นะครับ ก็คือคันนี้เป็นเครื่องดีเซล นี่ครับมาทางนี้นะครับเครื่องดีเซล นี่ครับเป็นคูบูต้าดีเซลนะครับ DC 95นะครับประมาณ 9.5 แรงนะครับตัวนี้สไตล์กุญแจนะครับแรงบิดสูงนะครับคันนี้แล้วก็คัสซียังสวยอยู่นะครับโดยรวมกระบะก็คือ กระบะนี่เป็น กระบะวินเทจนะครับ เป็นสีสนิมนะครับสีสนิมครับตอนนี้เขาที่อเมริกากำลังฮิตเลยนะครับ เป็นเขา wrap สีสนิมกันนะครับแต่ข้างในสวยนะครับ ยางหลังนะครับก็มากับขนาด 20 10 10 นะครับบ้านเรามีขายนะครับยางนะครับ แล้วก็รุ่นคันนี้นะครับเป็นระบบแบบคลัตช์นะครับ ก็ ยางหน้านะครับ ก็เป็นเบอร์20 20 80นะครับ ดูภายในนะครับ ภายในมีอะไรบ้างนะครับ นั่งเบาะนั่งได้2คนนะครับแล้วก็มีเหมือนรถยนต์เลยนะครับ มีคันเร่ง เบรกแล้วก็คลัตช์ แล้วก็มีเบรกมือแล้วชุด dump แล้วก็ชุด control นี่ก็จะเป็น low high นะครับส่วนเกียร์ก็จะมี2เกียร์ก็คือ1 low high ก็2นะครับ2 low high ก็อีก2ก็คือเป็น4เกียร์เดินหน้านะครับแล้วก็2เกียร์ถอยนะครับพวงมาลัยแล้วก็มีระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติมีกุญแจที่ปัดน้ำฝนคันเร่งมือ แล้วก็ประตูหัวเก๋งนี่ถอดได้นะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ ไอ้ขับสีนี่ test แล้วนะครับ ก็ดีเซลต้องเร่งนิดนึงนะครับ นะ ดำลงครับ ดำได้อยู่ประมาณ500-600 โลนะครับ ถอยหลังนะครับ เราดูครับ ถ้าเราใส่ขับสองขึ้นนะครับ มันจะฟรีฮะดูนะครับ นะมันจะไม่ไปนะครับนะ เรามาใส่ขับสี่นะครับ นี่มันไม่มีแรงส่งนะครับ นะ ถอยก่อนนะครับ ลองดูนะครับขับสี่ครับ นะ ไปได้นะครับ พวงมาลัยเลี้ยวง่ายนะครับนี่นะครับมือเดียวนะครับนะฮะ เอวอ่อน อันนี้เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง low หนึ่ง high นะครับ เกียร์สองนะครับหนึ่ง high นะครับอันนี้สอง high ไปเลยครับ ผมวิ่งในนาดูนะครับผม ดูร่องนิ่มๆนี่นะครับไปได้ไหมครับ มันฟรีนะครับจะเริ่มฟรีแล้วใส่ขับสี่เลยครับ ดูดินนิ่มๆนะครับ เนี่ยไปสบายๆครับ วิ่งขนฟางครับวิ่งขนฟาง ครับดูนะครับ นะฮะสบายสบายครับ แต่เวลาถ้าขับเร็วในที่อย่างนี้รถมันจะเร็วนะเพราะดอกมันจับ สบายสบายนะครับ โอเคครับ สนใจไงก็สอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ